สวัสดีครับ ผมเกตตี้มีโชว์วันนี้จะมารีวิวตลาดนัดเทพลีลานะครับ
วันนี้เกตตี้จะมารีวิวร้านอะไรครับ
จะมารีวิวร้านนี่นะครับ
ร้านอะไรครับ
ร้านไข่ปลาหมึกทอดนะครับ
ดูชื่อร้านชัดๆนะครับชื่อร้านอะไรครับ
ชื่อร้านว่าไข่ปลาหมึกทอดนะครับน้ำจิ้มรสแซ่บนะครับ สาขาเจ็ดนะครับ
เบอร์โทรติดต่ออะไรครับ
เบอร์โทรศูนย์แปดสาม แปดห้าห้า ห้าห้าสี่สองนะครับ ติดต่อคุณ
ป้อมนะครับ สวัสดีครับพ่อค้าครับ
ครับ
พ่อค้าขายอะไรบ้างครับ
มีไข่ปลาหมึกทอดแล้วก็แล้วก็รวมทะเลครับ
รวมทะเลด้วยนะครับ
มีกุ้ง มีปลาหมึก มีปลาแซลมอน มีหลายอย่างครับ
ครับขายชุดเท่าไหร่ครับ
ห้าสิบทุกชุดเลยครับ ทุกอย่างห้าสิบ
ห้าสิบนะครับ ตอนนี้กำลังทอดอะไรอยู่ครับ
มีทอดไข่ปลาหมึกครับ
ทอดไข่ปลาหมึกนะครับ แต่ละครั้งทอดนานไหมครับ
ประมาณยี่สิบนาทีได้ครับ
ยี่สิบนาทีนะครับ ขอขอดูปลาหมึกก่อนทอดได้ไหมครับ
ได้ครับ มันเป็นไข่
อ๋อและขายเป็นสดๆมีไหมครับ
ขายสด มีครับพี่อันนี้ยังยังไม่ได้ผัด
อ๋ออันนี้คือสดๆเลยนะครับ
ใช่ครับสดๆเลยตอนนี้
แล้วมาจากตลาดอะไรครับ
มาจากดอนเมืองครับ
ดอนเมืองนะครับ ใช้เวลาประมาณยี่สิบนาทีได้นะครับอาจมีแถมน้ำพริกอะไรครับ
มีน้ำพริกเป็นเจนซีฟู้ดครับ
ซีฟู้ดนะครับ อันนี้คือรวมกุ้งใช่ไหมครับ
รวมกุ้งครับ
กุ้ง
ได้ อันนี้เป็นปลาแซลมอนแล้วก็ปลาหมึก อันนี้เป็นปลาแซลมอนนะ อันนี้เป็นหอยแครงแล้วก็กุ้งครับ
มาอุดหนุนชุดนี้นะครับ
นี่เนาะ
ครับ เกตี้จ่ายตังค์พี่เขาครับ
ครับ สิบบาทครับผม ครับ
ให้นามบัตรพี่เขาครับ
อย่าลืมกดติดตามช่องเกตตี้ฟรีสไตล์และเกตตี้มีโชว์ด้วยนะครับ
ครับผม
คลิปนี้ลงช่องเกตตี้มีโชว์นะครับ
ครับ
ครับโอเคนะครับขอบคุณที่ถ่ายทำรายการนะครับ
ครับ ขอบคุณครับ
ขายดีๆรวยเงงนะครับ
ขอบคุณครับ
ครับโอเคครับ อ่ะเกตตี้บอกลาผู้ชมเลยนะครับ
ขอบคุณครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
โอเคนะครับ ลาไปแล้วลาไปก่อนนะครับท่านผู้ชมครับ ลาไปแล้วนะครับ ตลาดนัดเทพลีลานะครับ ฝากกดติดตามเกตตี้มีโชว์ด้วยนะครับ ลาไปแล้วนะครับ ร้านไข่ปลาหมึกทอดนะครับ